หากคุณเกิดอาการดังต่อไปนี้ อย่าเพิ่งตกใจ แปลว่ามีเทวดาประจำตัวมาคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เทวดาประจำตัวมีจริงไหม ถามว่ามีสิ่งใดพิสูจน์ หลายคนทราบว่ามีจริง เกิดจากการปฏิบัติค่ะ แต่บางครั้งก็อาจจะมีครูบาอาจารย์มาบอก ครูบาอาจารย์ในรูปแบบคนที่มีชีวิตอยู่ บอกกล่าวจากญาณสัมผัสที่รับรู้ได้ หรืออาจจะเป็นแบบครูบาอาจารย์ที่เรามองไม่เห็น มาบอกเราทางสมาธิ ภาพในนิมิตหรือความฝัน ทุกคนมีเทวดาประจำตัวคุ้มครองอยู่ค่ะ และไม่ได้มีเพียงองค์เดียว มีหลายองค์ เพราะว่าเทวดามากด้วยบารมี สามารถช่วยเหลือหลายคนได้ เทพเทวดามีความเมตตาสูง และก็ช่วยเหลือมนุษย์อยู่แล้ว หลายคนทั่วประเทศ ทั่วโลกเลย กับคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ท่านเมตตาหมดเลย สิ่งที่เราควรทำให้เทวดาประจำตัว ตอบแทนท่านก็คือ เวลาทำบุญก็จะบอกกล่าวท่าน คิดในใจ หรืออาจจะพูดเปล่งเสียงออกมาก็ได้ ให้ท่านอนุโมทนาบุญด้วย ได้บุญร่วมกับเรา ไม่ว่าเราจะปฏิบัติอะไร เป็นสิ่งที่ดีงาม ก็ขอให้ท่านได้บุญร่วมกับเราไปด้วย ท่านจะได้มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ท่านก็มีพลังที่คุ้มครองเรามากยิ่งขึ้นด้วยบุญคือความสุข และเมื่อได้รับบุญก็อาจจะได้ปรับภพภูมิสูงขึ้นไปค่ะ มนุษย์เป็นภพภูมิที่สามารถปฏิบัติได้ทุกอย่าง ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี การเป็นมนุษย์อยากจะไปดีหรือไม่ดี คือสติค่ะ ทำไม่ดีแค่ชั่วพริบตา แต่ผลของการกระทำยาวนาน ในช่วงเวลาที่เป็นมนุษย์ อยากให้เมื่อตายไปแล้วได้ไปดี ก็ต้องกระทำความดีตอนมีชีวิตและถ้าทำไม่ดีก็มีโอกาสได้ไปสู่อบายภูมิ หลายๆคนจะทราบเวลาปฏิบัติอย่างเช่น นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ และมีหลายสิ่งมาบอก เช่น หนึ่ง สื่อสารมาทางกายสัมผัส เวลาเรานั่งสมาธิในการฟอกลม เราก็จะได้กลิ่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสาร เทวดานางฟ้าท่านก็จะมาอนุโมทนาบุญกับเรา ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่มีอยู่ในเมืองมนุษย์ เป็นกลิ่นที่เราไม่เคยได้กลิ่น และมีกลิ่นหลากหลายมากสลับกันไป คล้ายๆกลิ่นดอกไม้ แต่มีหลายชนิดมาก และคล้ายกลิ่นเครื่องหอมต่างๆ ที่เราไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อน จากกลิ่นนี้แล้วเปลี่ยนเป็นกลิ่นนั้น คือมีหลายองค์ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญ ในตอนแรกเราก็จะรู้สึกกลัวว่าอะไร แต่พอเจอไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มชิน รู้สึกและปรับตัวได้ค่ะ ทำให้เรารู้สึกดีที่ท่านมาสื่อสาร ยิ่งถ้าตอนที่ทานมังสวิรัติและเนื้อสัตว์ก็จะสื่อสารได้ชัดเจนมาก เพราะตัวหอม การที่เราตัวหอม เทพเทวดาจะรักเป็นพิเศษ เพราะไม่มีกลิ่นคาวสัตว์ เป็นความเมตตาแผ่ออกไป ต่อไปข้อสองก็คือ มีเหตุการณ์ที่จะแสดงให้เรารู้เมื่อมีบางสิ่งคอยช่วยเหลือเราอยู่ ท่านเคยเป็นไหม บางครั้งท่านก็รู้สึกดี หรือรู้สึกว่ามีคนคอยคุ้มครองเราอยู่ รู้สึกดีที่เหมือนชีวิตเราไม่ได้อยู่คนเดียว มีสิ่งที่อยู่กับเราซ้อนทับภพภูมิกันอยู่ เหมือนเรามีญาติพี่น้องคอยดูแล สนับสนุนเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เขาเห็นในสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะท่านก็จะคอยช่วยเหลือเรา ให้เราทำกิจการใดก็สำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากทำงานนี้ อยากได้งานนี้ ให้สำเร็จราบรื่น เราก็อธิษฐานในใจ ให้ท่านช่วย ก็จะสำเร็จสมหวัง ดังปรารถนาค่ะ ลองอธิษฐานดูนะคะ อาจจะไม่ได้มีสิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างเป็นรูปธรรม แบบมีตัวตน แต่เราจะสามารถสัมผัสได้เองค่ะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือสนับสนุนเราอยู่ สาม ท่านจะมาปฏิบัติธรรมร่วมกับเรา การที่เราไปปฏิบัติธรรม เรานั่งสมาธิร่วมกับคนอื่นๆ แต่เราสัมผัสได้เลยว่าไม่ใช่แค่ตัวเราทำแน่ๆ เพราะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเป็นไปได้ยาก ที่เราไม่เคยได้นั่งสมาธิได้นานแบบนี้มาก่อนในชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามีเทพเทวดาแวบไปแวบมา รายล้อมตัวเราอยู่เหนือศีรษะของเราค่ะ เรื่องของเทวดาประจำตัวว่ามีอยู่จริงหรือไม่ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้บอกไว้ ว่าเทวดานั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็บิดามารดาของเรานั่นแหละ หากว่าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศลเป็นต้นทุน บุญกุศลน้อย เขาก็จะมีฤทธิ์เดชได้อย่างไรเล่า และการที่เราจะไปขอพรณที่แห่งใด มันก็จะสำฤทธิ์ผลได้ยาก ทีนี้ถ้าหากจะถามว่าการที่เราทำบุญ ไม่ว่าเราจะแผ่เมตตา หรือทำบุญทุกอย่าง ก็จะแผ่ให้คนอื่น สิ่งอื่นตลอด แต่ว่าเราไม่ได้เอ่ยถึงเทวดาประจำตัว อย่างนี้เทวดาประจำตัวของเราจะได้บุญหรือไม่ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้เมตตาต่อไปว่า ท่านจะได้บุญอัตโนมัติ หมายความว่าแม้ไม่เอ่ยชื่อ ท่านก็จะได้รับ เวลาที่เราทำความดี เมื่อเราเอ่ยระลึกในความดี จิตวิญญาณที่เขาดี เขาก็จะได้รับ ทีนี้จิตวิญญาณที่ไม่ดี เขาก็จะรับไม่ได้ อันนี้เราต้องอุทิศ โดยพวกที่จะต้องอุทิศไปให้ก็อย่างพวกโอปาติกะ พวกเปรต พวกสัมภเวสี พวกนี้เราต้องอุทิศบุญให้เขา ดังนั้นบุญกุศลที่เราได้ทำในคุณงามความดี ทายาทแห่งกรรม หรือผู้ที่ให้กำเนิดขึ้นมา เขาต้องได้รับผลบุญ โดยธรรมชาติของบุญนั้นอยู่แล้ว แต่พวกเปรตโอปาติกะ สัมภเวสีทั้งหลายที่มันสิงอยู่ในจิตวิญญาณของเรานั้น ต้องอุทิศให้เขาไปเกิด ในการที่เราจะอุทิศแผ่บุญกุศล ก็ต้องให้โดยไม่มีประมาณ ทั้งคนรักคนเกลียด ทั้งชอบหน้าไม่ชอบหน้า อย่างนี้เขาก็จะได้บุญแบบอัตโนมัติ แต่ถ้าเราให้โดยที่มีข้อจำกัด อันนี้ไม่เรียกว่าอัตโนมัติแล้ว ทำอะไรเขาก็เรียกว่าให้โดยไม่มีประมาณ การที่เรียกว่าไม่มีประมาณ จึงเรียกว่าไม่มีข้อแม้ในบุญนั้น เมื่อไม่มีข้อแม้ในบุญนั้นแล้ว ใครมีกำลังบุญพอ เขาก็จะได้รับไปเอง แล้วแต่อำนาจแห่งบุญกรรม เราต้องเข้าใจการจะให้บุญ การอุทิศบุญ การสร้างบุญ อยู่ที่ใจตัวเดียว ใจเรายังโลภอยู่ แต่เราให้มันก็ยังเป็นมลทินอยู่ ให้ด้วยใจสบาย หลังให้ก็สบายใจ พอคิดทีไรก็สบายใจ นั่นแหละเราจะทำอะไรเราก็มีโชคตลอดกาล นานแบบนี้ ดังนั้นบุญสำคัญตอนให้ เราให้หมดใจ มันก็มีกำลังมหาศาล ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ